บอร์ด รฟท.อนุมัติซื้อรถจักรดีเซลไฟฟ้า 113 คัน 2.3 หมื่นล้าน แบบไฮบริด เซฟพลังงาน 10-30% อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ บอร์ด รฟท.อนุมัติจัดซื้อรถจักรดีเซลไฟฟ้า 113 คัน วงเงิน 2.3 หมื่นล้าน แบบไฮบริด เซฟพลังงาน 10-30% ส่วนรถโดยสาร 184 คัน กำลังทำข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อชี้แจงสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังนะครับ นายวีริศ อมรปาช ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์ว่า ที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ด รฟท.ซึ่งมีนายจิรุตม์ วิศาลจิตร อธิบดีกรมการขนส่งทางบก หรือขบ.เป็นประธาน เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 มีมติเห็นชอบให้รฟท.ดำเนินโครงการจัดหารถจักรดีเซลไฟฟ้า พร้อมอะไหล่ ขนาดกดเพลา 20 ตันต่อเพลา จำนวน 113 คัน วงเงินงบประมาณ 23,730 ล้านบาท เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการขนส่งสินค้า รวมทั้งรองรับโครงการรถไฟทางคู่ที่จะทยอยเปิดใช้งานในอนาคต ด้วยหัวรถจักรที่มีระบบทำงานแบบไฮบริด เครื่องยนต์ดีเซลผสมแบตเตอรี่ สามารถประหยัดพลังงานได้ประมาณ 10-30% นะครับท่านผู้ชม นายวีริศ อมรปาช กล่าวต่อว่า สำหรับคุณสมบัติของหัวรถจักร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าไฮบริด น้ำหนักกดเพลาไม่เกิน 20 ตันต่อเพลา ถูกออกแบบและผลิตโดยเทคโนโลยีทันสมัย มีสมรรถนะลากจูงขบวนรถสินค้าที่ความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักไม่น้อยกว่า 2,500 ตัน ทางราบที่มีความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมรรถนะลากจูงสินค้าน้ำหนักไม่น้อยกว่า 1,900 ตัน ทางชัน 12 มิล สมรรถนะลากจูงสินค้าน้ำหนักไม่น้อยกว่า 1,000 ตัน ทางชัน 20 เพอร์มิล ขั้นตอนหลังจากนี้ รฟท.จะเร่งเสนอเรื่องไปยังกระทรวงคมนาคม ก่อนเสนอที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ ส่วนการจัดหารถดีเซลราง 184 คัน อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อชี้แจงสำนักงบประมาณและกระทรวงการคลังนะครับท่านผู้ชม ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์รายงานว่า การจัดหาหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าใหม่ กล่าวถึงกันมานานเกือบ 10 ปี ผ่านมาแล้วหลายรัฐบาล แต่ยังไม่ผลักดันจริงจัง ทั้งที่เป็นเรื่องจำเป็นมาก ส่วนใหญ่มีอายุใช้งานหลายสิบปี ไม่สามารถตัดออกจากบัญชีการใช้งานได้ เพราะขาดแคลนหนัก และต้องซ่อมบำรุงตลอด ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.มีนโยบายส่งเสริมการขนส่งสินค้าทางรถไฟ เพื่อสร้างรายได้ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.มากขึ้น จึงจำเป็นต้องมีหัวรถจักรมาใช้ลากจูงแคร่ขนส่งสินค้า ทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จัดซื้อรถจักรดีเซลไฟฟ้า ครั้งล่าสุดเมื่อปีพ.ศ. 2563 จำนวน 50 คัน วงเงินประมาณ 6,500 ล้านบาท ที่แฟนรถไฟเรียกกันว่า หัวรถจักรอุลตร้าแมน นำมาให้บริการทดแทนหัวรถจักรรุ่นเก่า เพื่อรักษาขีดความสามารถในการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าให้คงเดิมนะครับท่านผู้ชม ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ให้บริการขบวนรถโดยสาร 220 ขบวนต่อวัน แบ่ง 2 ประเภท ขบวนรถโดยสารเชิงสังคม 146 ขบวนต่อวัน และเชิงพาณิชย์ 74 ขบวนต่อวัน มีปริมาณการขนส่งผู้โดยสารปีพ.ศ. 2567 ประมาณ 30,870,000 คน นับเป็นรายได้กว่า 3,921.30 ล้านบาท นอกจากนี้ยังให้บริการขนส่งสินค้า 62 ขบวนต่อวัน ในปีพ.ศ. 2567 มีปริมาณการขนส่งเพิ่มขึ้นจากเดิม 12 ล้าน8แสนตัน นับเป็นรายได้กว่า 2,122.60 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทย และกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับการอนุมัติซื้อหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า 113 คัน วงเงิน 2.3 หมื่นล้านบาท แบบไฮบริด เซฟพลังงาน 10-30% นะครับ ของบอร์ด รฟท. และกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ